มัชฌิมาของพระพุทธเจ้าที่เด็กมันหนักขนาดไหนมัชฌิมาก็อย่างนั้นให้ถึงกันถึงกันนั่นเดียวมัชฌิมาเราเอามัชฌิมาของเด็กมาใช้เลยถ้าเราจะต้องการจะมัชฌิมาของเจ้าให้เรียงถึงความหนักเบาของเราที่มันแสดงอยู่ภายในใจมันมีความหนักเบาแค่ไหนมีความดื้อด้านขนาดไหนภายในจิตต้องใช้อุบายทรมานมันจนให้ถึงกันนั่นแหละเป็น มัตถิมาเหมาะกับการฆ่ากิเลสประเภทนั้นๆมัตถิมาที่มาที่โลกหมายก,กันก็คือความที่เกียดอ่อนแอนขนาดนี้พอดีพอดีพอดีแล้วนะมัตถิมากิเลสมันจะไม่พอดีไงมัตถิมาต้องทำให้เป็นนั้นควรจะตายว่าวม่ามันลงไปควรจะอะไรมั่วผมมั่กผลงไปตามการตามเวลาตามสถานที่ตามเหตุการณ์ที่เกิจะทําอย่างนั้นนั่นนั่นแหละเรกมัตถิมา หนึ่งมัชฌิมาวิเดชอย่างที่เราท่านเห็นกันหนึ่งมัชฌิมาวิเดชที่สร้างจะทำเป็นบ้างเยอะมากเพราะมันจะเพลินไปวิญญาณนามมัชฌิมาเน่ีวิเดชมันเอาเรื่องพุทธเจ้ามาใส่เข้าไปแล้วมันอยู่ข้างหลังแล้วมันขึ้นปีนบนหัวคนบนหัวใจคนแล้วบนหัวบนหัวอะไรคำว่าธรรมะนั้นเป็นของกลางก็จริง แต่ถึงจะนำมาปฏิบัติต้องแยกมาตามประเภทให้เหมาะกับสติในใสัยของตนที่จะนําไปใช้คือธรรมะคำว่าเป็นของกลางมีทั้งอย่างหย่อนอย่างกลางอย่างอุกิษคืออย่างเยี่ยมเด็ดขาดสำหรับผู้ที่นำมาปฏิบัติก็ปฏิบัติทั้งสามอย่างนี้เหมือนกัน คือตามการเวลาหรือตามเหตุการณ์สถานที่ที่คนจะใช้ธรรมะประเภทน,นั้นๆให้เหมาะกับจิเลศที่มีภายในจิตใจของตอนไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เหมาะสมกันมันแก้กันไม่ได้ควรจะหนักแต่เราไปเบาเสียนีมันก็ไม่ได้ควรจะเบาแต่เป็นหนักอันนี้มันก็ไม่ถูกก็เหมือนกับเครื่องมือทํางานนั่นเองงานประเภทใดที่ทอกควรใช้เครื่องมือชนิดใดในข่างต้องทราบเองควรจะหนักจะเบาจะใช้เครื่องมือประเภทใดให้เหมาะสมกับงานนั้นๆ ในช่างเขาก็ทราบมันเขาเองนี่เราเป็นในช่างขนาดเราเราควรจะทร้าในตัวนี้ในตัวเองขนาดไหนที่จิดมันดื้อดึงขนาดเวลานั้นล่ะเอาให้หนักขนาดไหนที่มันอ่อนโดนลงไปแล้วมันย้อนลงไปแล้วปฏิปถามันก็ต้องต้องย้อนยานลงไปตามคนักถ้ามเข้าขั้นละเอียดคือคนจะชั้นความละเอียดก็ต้องชั้นความละเอียดจะไปผ่าผลนั้นก็ไม่ได้มาหักลู่ในตัวเองนั่นแหละ ถึงเวลาเด็กมันก็เด็กถึงเวลาหย่อนก็หย่อนแต่ไม่ใช่ว่าหย่อนด้วยความอ่อนแอหย่อนตามความเหมาะสมที่ควร้ายในการนั้นๆกับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตนคือกิเลตมีเรื่อการปฏิบัติเหมาะสมเียววัวามัชชิมาถ้าได้ผลไปโดยลำพังถึงขนาดที่จิตมันมันหมอบราดลงไปด้วยการทรมานอย่างหนักเนี่ยขนาดมันหมอบราดเราจไปตามตีมันยังไงมันหมอบราดลงเข้าสู่ความง่ แล้วก็เป็นผลนั่นเองแล้วก็ชมผลสเสริผลนั้นจนกว่ามันจะ,ะแสดงตัวองมาอีกในท่าไหนพอถอยออกมาจากนั้นแล้วมันจะไปท่าไหนค่อยตามไปอีกนะนี่ยกตัวอยา่างคือพระนาจิตที่เราได้พิจารณากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยดัยงเอาปิงเอาจางังจนถึงเหตุถึงผลให้ประจกักษ์กันภายในใจิตใจจนกระทัง่ถงถึงเก้าอยู่ความราบคาาแล้วจากนั้นมันก็ต้อง ปล่อยให้เป็นเช่นนั้นไม่ไปแตะต้องอะไรเลยเป็นผลเกิดขึ้นมาจากการทร,รมานอย่างหนักเวลาได้ผลก็ได้ผลอย่างเต็มภูมิก็สวยผลในขนานั้นความสงบความสว่างสวยจะแสดงอยู่ในตัวไม่มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไปชำระอะไรเราจะไปทร,รมานอะไรในขนานั้นดวงสติปัญญามีก็ทราบผลอย่นานั้นไม่ทํางาน เป็นที่มาสรางความมุขน,นั้นพอ,อ,อามาจิตถอยออกมาแสดงอาการดื้อดึงฝ่าพุนอะไรต่อไปอีก mm. นั่นแหละที่เป็นโอกาสที่จะตามไปตามความหนักเบาของกิเลสที่มันแสดงขึ้นมา mm. เรียกวความเหมาะสมกิเลสก็มีหลายประเภทธรรมะก็มีหลายขั้นผู้ที่นำมาปฏิบัติก็ให้เลือกเอาตามกิเลสที่แสงตนที่เขียนว่าเหมาะสมกับธรรมะนั้นๆ ที่จะนำมาพิเลตมาแก้ีิเลตประเภทนั้นๆลำใหญ่ก็มีตรงนี้ที่อีกอันหนึ่งครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยหนักตามติีนิสัยทีนท่านมาอย่างไรเวลามาให้อุบายสั่งสอนบรรดาลูกศิษย์ก็รู้สึกจะมีนิสัยนั่นแฝงมาด้วยหรืออย่างเด่นก็มีไม่ต้องเพียงว่าแฝงมาด้วยแล้วต้องเป็นนิสัยของท่านมาการที่ท่านจะแสดงให้คนทั่วไปฟัง เบิกมาญาติอันเหมาะสมดีงามนั้นเป็น,ปน,ปนไปตามเรื่องของบุคคลการแสดงในวงใกล,ล้ชิดเฉพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่น<า>ท่านจะแสดงอย่างเป็นเม็ดเป็หน่วยอย่างเผ็ดร้อนมีมีแสดงว่านิสัยของท่านท่านเคยฝึกทรมานที่เลสหรือปราบปรามที่เลสท่านปราบปรามมาด้วยอุบายด้วยวิธีการอย่างนี้ ถึงการที่จะมาสอนลูกศิษย์องหาที่ไปศึกษาอบรมเฉพาะอย่างยิ่งคือนักปฏิบัติด้วยกันล้วนๆท่านจะแสดงให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มภูมิของท่านที่เคยได้ปฏิบัติได้รู้เห็นมาอย่างไรแต่บรรดาลูกศิษย์ที่ไปรวมศึกษาเวลาท่านแยกแยะไปตามคนหมู่มากเป็นประชาชนที่ไปเกี่ยวข้องท่านก็แยกแยะไปให้เหมาะสมกับคนที่มาเกี่ยวข้องเท่านั้น เป็นบางการที่เป็นเรื่องนิสัยของท่านาจริงๆก็แสดงในวงใกล้ชิดท่านจะได้เห็นดวดลายของท่านว่าเป็นยังไงและพร้อมทั้งจะได้ย้อนพิจารณาถึงปฏิบัติาการใน่บงของท่านมาตั้งแต่ก่อนจนกระทั่งถึงน้องาเป็นครูอาจารย์ท่านมีวิธีการอย่างไรก็คือมีวิธีการดังที่ท่านสอนเรานั้นเอง <S <S อย่างเผ็ดร้อนออกกินออกจังกออกเป็นออกตายเข้าว่าเลย นี่ครูว่าอาจารย์หลายจิงมากจะวนี้สายนั้นมาช้าย,ยมมน่เสมอเพราะนิสายนี้อยู่กับตัวเองออกได้ง่ายๆอย่างอื่นที่มาแทนนิสยัยมันก็ต้องมีการดัดแปลงไปตามสิ่งที่มาเกี่ยวข้องเป็นชั่วการชั่วเวลาเท่านั้นไม่เสมอไปเหมือนนิสยัยหลังนิสัยเป็นหลักเสมอไปแล้วไ,ได้เต็มเม็ดเต็มหน่อยถ้าเป็นตามนิสยัยแล้วได้เต็มเม็ดเต็มหน่อย คำว,ว่านิสัยนี่หมายถึงว่าพื้นเพย์แห่งสิยามาญาตพิการแสดงออกเป็น <c oughs> อัจฉริยธรรมก็เป็นอีกแน่งที่นํามาแสดงนั้นท่านปฏิบัติดังนั้นท่านรู้จริงเห็นจริงด้วยวิธีการอย่างนั้นท่านออกแสดงมาก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันถึงใจทั้งผู้แสดง้วยถึงใจทั้งผู้ฟังถึงใจทั้งการที่จะถอดถอนเดลกคือมันไม่มีอะไรสงสัยฟังแล้วมันถึงใจถึงใจทุกอย่างแล้วไม่มีสงสัยกําลังใจมันก็มีมาเอง เราที่จะนําไปปฏิบัติต่อตัวของเราเองก็ควรจะให้เป็นอย่างนั้นทุงคราวที่จะเด็ดก็ให้เด็ดมีแตอ่อนหย่อนยานลงไปตามสภาพของขายของขันของจิตใจเราก็อ่อนไปตามสภาพตามการตามเวลาจิตใจของเราเรียกร้องหนาะความช่วยเหลืออยู่เสมอ พราะถูกฆ่าศึกกดขี่บังคับอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับคนที่ถูกกดขี่บังคับเรียกร้องครับรความช่วยเหลือ,อไม่ผิดกันมันไปเจออันตรายยังไงมีใครจะฆ่าจะฟันจะแย่งจะจีงอะไรต้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเป็นธรรมนานี่จิตใจที่ถูกกดขีขบ่บังคับจากฆ่าศึกคือวิขขเศษทั้งหลาย ก็เรียกร้องหาความช่วยเหลือจากเราเช่นเดียวกันเราจึงไม่ควรนอนใจเมื่อได้รับก,การเรียกร้องจากที่ออจากจิตซึ่งถูกวิเดีเหเยียบย่ำทำลายจึงควรหาวบายช่วยเหลือช่วยเหลือตัวเองนั่นแหละหรือบายวิธีต่างๆเพราะเราจะเป็นผู้พึ่งพิงอิงมอาศัยจิตนี้ไปตลอดกาลไม่มีการใดที่จะแยกจากจิตเพราะจิตกับเราก็คืออันเดียวกัน เป็นติเปียนกิิยาอันหนึ่งที่เรียกว่าเราที่อันหนึ่งเรียกว่าจิตเท่านั้นเวลาสรุปความลงไปแล้วก็คืออันเดียวกันจิตกับเราเป็นสิ่งอันเดียวกันจะต,ต้องได้รับผิดชอบกันไปตลอดสายไม่มีการใดที่แยกจากจิตเมื่อจิตเรียกร้องหาความ่วยเหลือจากเราเราจึงไม่ควรนอนใจให้ความเวยเหลือแก่จิตเป็นเป็นความสามารถตลอดไป กิจจะได้ผ่านพ้นจากอันตรายนั้นๆเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งถึงผ่านพ้นอุปสรรคก็ได้โดยสิ้นเชิงทีนี้ความสุขความสบายหายห่วงหายกังวลทั้งหลายก็คือเราเองเป็นผู้ได้รับมีเป็นหลังใหญ่ของเราผู้ช่วยตัวเองต้องช่วยอย่างนั้นครูอาจารย์ทขาเกิดเป็นผู้แนะนําสอนเรวะบายต่างๆและนํานั้นไปช่วยตัวเองในขณะที่ฟังก็เกิดผลเกิดประโยชน์มีเป็นก็ชนิดหนึ่ง เราจะนำอุบายจากท่านไปอบรมสั่งสอนหรือฝึกฝนทรมานเราเราก็นำไปทำให้เกิดประโยชน์อีกทั้นหนึ่งประโยชน์อันนั้นแหละเป็นประโยชน์สำคัญอีกท่าน,นคืออุบายที่ผลิตขึ้นมาด้วยสติปัญญาของตอนเองแล้วกินไม่หมดถ้าเป็นอุบายสติปัญญาของตอนคนอื่นหยืดยื่นให้อย่างนี้ย่อมมีขาดเขินบกคร่องเป็นธรรมดาเวลาเขาไม่หยิบยื่นให้ผมไม่ไม่ทราบจะกินอะไร แต่ใช่อะไรตัวต้องมีสติปัญญานำออกมาใช้ผิดขึ้นมาเองไม่ได้ด้วยความฉลาดทั้งต่อกูวาสติปัญญาที่ครูวาอาจารย์แนะนำอสอนจึงเพื่อประโยชน์ในปัจจุบันคือขณะที่สั่งด้วยเพื่อประโยชน์ในวาระต่อไปที่เราจะนําอุบายวิธีนี้ไปผิดขึ้นให้ได้บอกได้ผลมากมากขึ้นไปโดยยางักถ้าเกิดขึ้นในการผิดโดยอาศัยครูวาอาจารย์เป็นท้นทุนให้อุบายแล้ว เราก็ไม่จนเกาอเปนมุ่ถึงคราวจาเป็นจําใจมาอย่างนี้ไม่พึ่งไข่นะจิตที่เป็นนักธรรมะที่ได้ต่อสู้ทางด้านจิตตผนมามาพอุงกนแล้วถึงคราวจาเป็นจริงๆแล้วจะไม่พึ่งไข่จิตจะประวัติเข้าภายในทันทีมันพึ่งไม่ได้จะพึ่งไข,ข่ไข่ก็ตายเต็มตัวว่งความตายเต็มตัวสติปัญญาแม้จะมีเต็มภูมิก็มาช่วยกันไม่ได้นะขนาดนั้นต้องเป็นเรื่องของเราจะติดขึ้นมาช่วยเราเองนี่ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพยายามติดตัวตั้งแต่หันนี้ที่ยังไม่สายเกินไปให้มีสติปัญญาเท่าเทียมกับกลุมายาของกิเลสที่มาแสดงอยู่ในขณะนั้นๆแล้วก็อย่างิ่งในขณะตายสาัตว์โลกคกลัวกันเรื่องความตายนี้มากไม่มีอะไรเหนือกว่าเรื่องความกลัวตายเพราะฉะนั้นเราจึงต้องพุ่มเพลกำลังสติปัญญาลงให้ทันกับอุปายของกิเลสที่กลัวตาย ถ้าไม่เกิดความกล้าหาญและรู้ความจริงขึ้นมาแล้วมันก็ไม่กลัวเราเมื่อมันยังไม่รู้มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเมื่อลูกเข้าถึงความจริงด้วยกันแล้วอันใดมันก็จริงไปหมดไม่ใาบจะไปหากลัวอะไรเหมือนหลอกตัวเองนะควาตายก็ทราบแล้วว่ามันตายไปอย่างไรจึงเรียกว่าตายนี่รู้ชัดเจนมันกระทั่งถึงความสลายแห่งดินน้ำลมฝ่ายไม่องไปตามสภาพของมันมันไม่เห็นมีความกระทบกระทั่งในการสลายตัวของมันเองแต่เหตุใดเรา จซึ่งเป็นของแม่ท้ายแล้วไปโชคลท่านหวั่นไหวกับเขาไปกลัวเขามีอย่างเลยว่เน่ถ้าอย่างนั้นก็ท่าุขันมันไม่ง้มันก็มาโง่อยู่กับมนุษย์เราผู้เป็นเจ้าของนี่เลยแล้วต้องผิดความฉลาดให้ทันกับธากับขันกับตัวเองคือจิตกลุมปาที่เกิดขึ้นจากกิตต้างให้ทันกันแล้วมันก็ไม่กลัวกันจะกลัวอะไรมันมีความจริงเต็มโลกนี่เรียนธรรมก็คือเรียนความจริงที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสารทั้งท่านท,ทั้งเรามีเต็มไปหมดตั้งแต่ความจริงล้วนๆถ้าติดปปัปญ,ญญาได้ ติดตัวขึ้นมาให้ทันกับเหตุการณ์ที่มีความจริงอยู่ในโลกเช่เดียวกันแล้วมันก็ไม่หวั่นไหวกันต่างอันต่างจริงอยู่สมายเป็นก็เท่าเดิมตายก็เท่าเดิมในความรู้สึกนั้นเพราะเป็นก็เป็นมีความจริงก็เป็นความจริงอันหนึ่งตายก็มีความจริงอันหนึ่งเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดแปลกกันเป็นแต่เพียงความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันโยกย้ายไปมาเท่านั้นเองทันว่นนิจังนิจัง มันแปลจะทราพตัวของตัวนิจจังเองมันไม่ทราบว่ามันเป็นนิจจังมันไม่ทราบเป็นทุกขังไม่ทราบเป็นอนัตตานะก็คือจิตผู้นี้แหละไปให้ความหมายเพาว่าเขาเป็นนิจจังทุกขงังอนตาตัวหลงอนิจจังทุกขงังอนตาก็คือตัวจิตนี้ไม่ใช่ผู้อื่นใดเพราะฉะนั้นจึงต้องพิจารณาสิ่งนั้นเพื่อให้รู้ทั้งสิ่งนั้นด้วยทั้งจิตผู้ไปเสกสันต่างๆไปจาคันหมายต่างๆให้รู้ตัวเองอีกด้วยเมื่อต่างรู้ทั้งภายนอกภายในแล้ว <S <S นั่นแหละมันถึงไม่กระทบกระเทือนกัน อะไรจะเป็นจะตายจะอะไรจะโยะงย้ายเปลี่ยนแปลงไปไหนมันก็ทราบต,ตามความจริงของมันสบายีรยรทำเรียนเพื่อความสบายเพื่อความเปื้องทุกเพื่อความหลอกแก้วความหลอกลวงที่เกิดในภาในจิตทั้ตงต้นไม่มีสิ่งใดที่จะหลอกลวงยิ่งกว่าเราหลอกลวงเราเองโลกมันต้มถุนกันเราต้มถุนเราสิมันต้มถุนมากยิ่งกว่าสิ่นพะน้องมาต้มถุนลออหลอกมีตลอดเวลาเราไม่ทราบเรากนมายาน,นี่คือเรื่องหลอกตัวเองเร้องล้วน การเรียนธรรมะจึงเรียนเรื่องตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งความปลอมความจริงแล้วก็แยกกันอยู่ตามความจริงของตนของตนของสิ่งน,นั้นของสิ่งน,นี้มันก็สบายรรมาพ้นทุกข์ก็คือพ้นจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในตัวเองจงที่จะก่อควรเป็นความวุ่นวายขึ้นมามันสิ้นไปเสียดับใจม่มีอะไรเหลืออยู่ภายในใจท่านเรียกว่าพ้นพ้นตรงนี้นะ มันโดดขึ้นไปโลกนั้นพระพิจิตรจันทังคานที่ไหนน่ะมเป็นความสําคัญของจิตที่ยังไม่เคยรู้ความจริงอย่างแท้จริงว่ามันเป็นยังไงความพค้นเป็นยังไงความติดข้องเป็นยังไงมันติดข้องอยู่ที่ตรงไหนมันผ่านกันไปได้ที่ตรงนั้นก็เรียกว่ามันพค้นอืมมันหลุดจากกันไปมันเหมือนกับมืดสว่างเนี่ยมืดมมาจากที่ไหนสว่างมาจากที่ไหนมันก็อยู่เกิดในที่แห่งเดียวกัน ความโง่หมดไปความฉลาดมันก็เกิดขึ้นแทนที่กันเท่านั้นมันอยู่ในจุดเดียวกันอืความหลุดพ้นกับความติดข้องก็เหมือนกันพ้นจากความติดข้องมันก็หลุดพ้นนะพ้นจากทุกข์มันก็เป็นสุขพ้นจากทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็เป็นบรมสุขนี่มันก็อยู่ในจิตอันเดียวกันเท่านั้นไม่อยู่ที่ไหนรู้ที่นี่แล้วมันก็ไม่หวั่นไหวสําคัญนั่นหมาพยฐานการเวลาเดี๋ยวตะคุบเงาไม่ตะคุบเงาบกก็รู้เงาก็รู้ ไปะคุบอะไรทั้งตัวก็ไม่ตะคุบทั้งเงาก็ไม่ตะคุบดูสมยัยที่นีกว่ารู้รอบเหมือนนั่งตะวันเที่ยงตรงทิศล้วแล้วมันไม่มีเงามันรอบตัวหมดมนี่เมื่อปัญญารอบจิตแล้วมันก็ไม่มีเงาเงาคือกิเลสมันก็หมดไปปัญญารอบตัวอยู่สมยัยนี่คยคภีราพ้นโลกโลก,กหมายถึงอยู่ในหมายถึงจิตเนี่ย ที่มีโลกแห่งสมมุติมันครอบงมจิตยอยู่แยกกันไม่ออกกัน,นว่าโลกแก่ตรงนี้หมดแล้วมันก็เป็นธรรมเป็นธรรมนล้วนแข่ันสบายหาให้เจอไม่เจอมากก็ให้เจอต้อนทางก็ยังดีหลักจิตเป็นใจเป็นสําคัญเป็นหลักใหญ่โตมาก สำหรับผู้ท่องเทียนนาาตตาสงสารขอจงยึดหลักจิตใ,ให้ดีไปปฏิบัติอบรมจิตใจให้มีหลักมีเณฑ์ไปไหนท่านหลักของใจดีแล้วเราไม่ต้องวิตกวิจารในการจะเกิดจะไปพบใจไปไหนก็ไปเถอะความดีแล้วจะไม่ทําผลให้เสียจะต้องมีดีอยู่กับใจใจที่มีหลักแห่งความดีประจาตัวนั่นแหละถ้าไม่มีอันนี้แล้วจะกลัวท่านละก็กลัวจิ้งเป็นการทําลายประเดินซ้าขเข้าไปอีก กลัวจะไปเกิดที่ัหนกลัวจะไปตกนกรกกลัวจะเป็นทุกข์เป็นร้อนแต่ไม่ได้สร้างความดีเพื่อเป็นการลบล้างซึ่งความชัว่วหรือเป็นการต้านทานเป็นการป้องกันตัวเองเลยอย่างนี้กลัวเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความทุกข์ขึ้นไม่ใช่เป็นของดีคือมันมันไม่ใช่เหตุผลที่จะเป็นไปเพื่อความหลังของผลว่าไม่ต้องการได้รับความทุกข์แต่มันก็ต้องทุกข์โดยดีทางเหตุผลแล้วเราต้องรีบแก้ไขเราจะปฏิบ,บัตินี้ ท่านตรวจกุศลธรรมมาฟังเสียงก็ยังไม่ตายแปลว่าอะไรกุศลธรรมะตายแล้วคุณตรวจกันเต็มมาเต็มมาเฮ้ยเราไม่ไห็นดรุ่งไม่นั้นนะก็จะว่ามากกว่าตา้งชัวร์ถ้มันเต็มใจของเราเนี่ยกุศลธรรมะแปลว่าอุบายของความฉลาดเอาผลิตขึ้นมาให้มันเกิดความเฉลียวฉลาดทานกับพิเรศที่เป็นความโง่เข,าเขา่าทําผลให้โง่เข่าก็คือพิเรศ กุศลาผู้มาต้องมากุศลแด้แก่ความฉลาดแก้ความโง่อยู่ภายในจิตใจมาแล้วกุศลานักกุศลาก็ต่างต,า,งตายแล้วมันแสนสมายไม่ต้องพยุกต์อะไรแผู้ประสบกุศลาเองก็ไม่ทราบกุศลาคืออะไรไปช่ื่กินเงินยินทองโอ้ป๋าเกิดประโยชน์เออเบงั้นยิงนี่กุศลาทามาก็ดูจิตของตัวเองมันฉลาดหรือไม่เวลานี้อากุศลาทามมันมีโง่อยู่ในจุดใดบ้างภายในจิตนีเอ่ะอัปยากตาทา มันกลางๆมันคิดยังไงมันเป็นกลางคิดแลนเป็นกุศลคิดแล,เน,รรแลน,นเป็นอกุศลมันบริสุทธิ์แล้วมันก็เป็นอริยกระตาธรรมเหมือนกันถ้าเราจะ,จะแยกสมมติไปตรงนั้นแต่กินเราธรรมดามันเป็นไปไม่ได้ท่านแยกไว้เป็นธรรมหลายประเภทนี่นะละร้านใหญ่อยู่ที่กุศลธรรม,ๆๆม,มอกุศลธรรมาอริยกรตาธรรมภายในตัวของเรานี้ทั้งนั้นสร้างให้พอกุศลธรรมาให้ตัวให้ให้ใหมันพอเช่ยหตายแล้วนิมนต์พระมา มาติดฆาตกุศลาหรือไม่ไม่เป็นปัญหาอันนี้โลกเขานิยมมันว่ากระทำขึ้นมาอย่างนั้นแหละหาเหตุผลหลักฐานอันแท้จริงมันไม่ก็ได้หลักฐานในเหตุผลอันแท้จริงก็คือกุศลาธรรมมาภายในตัวเองเนี่ยนี่หละเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าให้ผิดการสร้งางกุศลาธรรมมาแก่อกุศลาธรรมมาภายในตัวเองแก่ตรงนี้สร้างตรงนี้เทศเสมอเนี่ยใครจะมาก้าตามางทิเทศในจงนุชนมงมาก พรไปสัมผัสเรื่องนี้เอาใหญ่เลยเว<อ>ลาหลวงตาบัวาตายนั้นยิม้มฮะไปเที่ยวกว้านครั้งไม้ลำบากลำบนท่านนะมากุศลธรรมมาคุศลธรรมมาหลังหลวงตาบัวาตายแล้วนาะเออตายแล้วตายของหลวงตาบวาตาัวัวออพยายามสร้างกุศลความฉลาดมาโดยลำดับๆจนเต็ปมปฏิกําลังความสามารถถ้ามันจะจมให้มันจมไปเออ้าความฉลาดสุดจนไม่ได้มันจมไป,ไม,ไ,ไ,มมไ,ปไม่ต้องมาสุกุศลาาไม่เกิดประโยชน์วางนี่เลย จะวันท่านมาทำไมพระตะก,กวนพระธรรมมาประมนสร้างเป็นให้มันพอเวลามีชีวิตอยู่ไม่สนใจเวลาตายแล้วไปเที่ยวกวนออกพระธรรมมาตา่อม,ม,ามากุศลธรรมมายุ่งไปหมดใน,นส่วนมาทางก็มีแต่พิธีนะแล้วให้พวกนั่นแหละสับปะหลงปเลอเขาจัดนั่นจัดนี่ตัดนั่นแต่ผ่าไทรยีวอนอะไรไปเขาจัดแล้วเราก็ดอ,ด,อดอมดอมมาถวายเท่านั้นเป็นพิธีอันหนึ่งเอ้ย,อย,อยน้ำพักน้ำแรงงตัวเองที่จะทําแสดง ความพอ,อ,อพอใจในตัวเองเป็นสมบัติของตัวเอง,เป,เ,องเป็นเจ้าภาพเป็นเนื้อหนังของตัวเองเกี่ยวกับญาติกระวงกับพ่อกับแม่ไม่เห็นแสดงมาจะเป็นพิธีพิธีมันเรื่องมันนี่แต่เรื่องพิธีทั้งหมดทีนี้ความเป็นความตายความสุขความทุกข์มันไม่ใช่พิธีมันเหยี่ยมย่ำทำลายอยู่กับหัวใจของคนเพราะั้นเราควรจะแก้ที่ตรงนี้แก้ให้พอพอ,พอเมื่อมันพอในใจแล้วรู้เอง ในงานสพของพ่อวัวนี่หรอทาให้คนเห็นเพราะโลกเมงไทยนี้สมัยปัจจุบันนี้ไม่เห็นหนิตายแล้วยุ่งพุทธลามาตติกากันยุ่งไปหมดเลยดีไม่ดีดหออพิธีทำมาตั้งกึกลงไปสวดกันทั้งวันทั้งคืนไม่ราววิธาทหมายความว่าไงสวดกันวันนั้งคำคืนยังรุ่งนี้จะเสียงอ,อุคือโคมหาความสมบงบสงัดที่จะเป็นไปกความ สงบเย็นใจแก่เขไม่ได้จริงห้ามเลยอย่ามาสวดอะไรอะไรไม่ให้สวดทั้งนั้นเราห้ามเด็กเลยเวลาพระท่านมาก็มาอา้าวหลักที่ถูกต้องจะบางสกุลเอาบางสกุลท่านใครมีจะทาอะไรเอาบางสกุลเ็จแล้วจะทาสักพีให้ปอดนี่ยเหมาะเหมาะ,มาะถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้าทำอย่างนั้นจริงๆด้วยสั่งอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างอื่นให้โลกได้เห็น,นเป็ง เรมีแบบนี้บักของเราแล้วไม่ได้ทำแบบสุ่มเดาๆถึงนแมจะป่าก็ตามอม่หลักมีหลังนั้นกาททำอะไรต้องมีเหตุผลม,มีหลักมีเกเฑ์๋ยวเอาตัวเนนี้มาเหยียบก่ํำทำลายศาสนาจะเหลือแต่ชื่อความจริงจะไม่เหลือนีไ่ไหม มีศาสนาพิธีเป็นมดเป็นบ้านเป็นเมืองไปที่ไหนกว่าจะเข้าถึงตัวจริงเลยไม่เจอตัวจริงก็เลยไม่หนีนี้แต่พิธีเต็มบ้านเต็มเมืองนี่เป็นไม่อยากี่เกี่ยวข้องเขามนี่มนไปที่นั่นที่นี่เฉพาะอย่างนี่นะัุงเทือิศรีลุนามนี่ยมัไปกุชลามาติกาบางสกุลเอ้ยอยาไปเลยไปกี่ขวางเขาหรว่างเนี่ยอ้าวีท่ทิ้งไปนความจริงแล้วไม่อยากไปยุ่งนี้แต่พิธียุ่งเลย กว่าจะได้ทําอะไราหนึ่งโอ้โหพิธีวาะเปดทาการรอบด้านอนอกเมืองศา,ศาสนาไม่ใชจัดงานพิธีทําต้องทําให้จริงให้จังให้ถูกตามเหตุตามผลกนุสุบุคคลท้าฉลังได้ถือเป็นกติตัวอย่างอันดีงานั่นหลักมีทของมันไม่อยู่ที่พิธีถ้าพิธีเอาขังได้แท้ได้ขังในสิ่งที่ไม่ขังเต้าในสิ่ง ในสถานที่ไม่คันถ้ามันถลอกปอกเปิดแล้วไม่หายามาใส่มันเกิดประโยชน์อะไรคันที่ตรงไหนกาที่ตรงนั้นเนี่ยยิงที่ตรงไหนพิจนาวที่ของนั้นนี่แหละเรื่องสวดกุศลาธรรมาให้สวดให้ตัวเองเนั่นแหละนั่นก็ให้สวดยืนเดิดนนั่งนอนให้สวดกุศลา,ให,ลาให้พิจนาความฉลาดแก้ความโง่ของตัวเองอความโง่นะั่ยนพาให้คนได้รับความทุกข์ความลำบากความฉลาดไม่ได้พาทําให้เป็นอย่างนั้น ความฉลาดที่กิเลสเศษสันขึ้นมาให้เป็นความฉลาดมันมันก็เป็นความโง่ไงถ้าเป็นความฉลาดเกิดขึ้นมาตามหลักธรรมะคือเหตุผลด้วยแล้วจะไม่มีเรื่องความถูกความฉลาดเกิดมากน้อยทางไรจะปลดเปลื้องทุกคือความโง่นั้นเป็นอันเป็นเหตุมาจากความโง่นั้นให้หมดไปด้วยลำดับน่ะนี่แหละกุศลันถูกต้องพิจารณาตรงนี้เหตุไปโยธรมรมะปัจโยมันเกิดจากอะไรเหตุไปโยอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็หัวงใจของคนเรา อย่างพระอาทิตย์ที่สนแสดงกับภาษาลิบุญเยตมาเหตุปุบะวะน่ะทั้งหลายเกิดจากเหตุเหตุอุเบกโยอะไรเป็นเหตุนะก็ใจเป็นมหาเหตุเนี่ยมันเป็นปัจจัยก็เออออกไปอย่างนี้ต่อเนืองเป็นขั้นแหลงไปโดยลำาดับๆก็ไปจกจใจนี้อวิชาพยาสั่งคารกเลื่อยเปืนอยมาทั้งถึงสมุรโยโหติมันก็ล้วนแล้วต้องเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเหตุเป็นใจเกี่ยวเนื่องกนออกไป เมื่อแกะที่ตรงนี้แล้วกับวิชาวติวัเน์วิลาคารัรไปเลยจุตั้งถึงนิโรธโ,โหติไะดับตรงนี้แล้วมันดับไปหมดเหมือนกับต้นไม้เราถอนออกมาทาั้งล่ากแล้วกินข้างสาขาดอกใบไม่ต้องถามมันละมันดับตายไปด้วยกันหมดถ้าถอนรากแล้วกวาไม่เป็นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรเหลือถอนกิเลสก็ต้องถอนที่ตรงนี้พิจารณาตรงนี้เลยสวยกันทําไมสวนไม่พิจารณาเหตุพิจารณาผล ทำอเอามอ้ยเจ้ามีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จะสอนให้คนโง่สวสดแบบโง่โง่สวสดแบบแั้นคำหนึ่งถามไม่ได้แล้วผลอะไรไม่รู้เขาพาทำก็บทำบาให้ทำไปเหมือนทำโอ้เจ้าสอนคนให้โง่หรืออย่างนั้นไม่ตรงกับความจริงคือศาสนาออกมาจากผูก้ฉลาดทำเป็นสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุก,ทกมุมแต่เลาเราปฏิบัติเอาแบบสุ่มดาวเอาความง่ายเไปว่ามันก็เข้ากันไม่ได้เลยศาสนาเหลือแต่ชื่อ การนับถือศาสนาหาผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการนับถือศาสนามันก็ไม่มีเพราะถือแต่เป็นพิธีเฉยเวลาจะละนอนก็วไหว้พระโปะเล็กโปเล็กโปเล็กโปเล็กอารมมาตัวก็เกือบจ,จ,จ,จะไม่จบจะตายซะก่อนแล้วล้มกอ็อกงไปไลยไหว้ท่านแล้วก็ดีใจเพียงเท่านั้นนีนิดหน,น่อยเท่านั้นดีใจถ้าไม่ปฏิเสธนะว่าการไหว้เท่านั้นมันไม่เกิดประโยชน์แต่มันไอ้สิ่งที่มันจมอยู่เรานั้นเราไม่ได้คิดสิ อะไรพอให้ทําอดแอรถึงขนาดนั้นคืออะไรนั่นให้เป็นจริงเป็นจังกว่านั้นบ้างไม่ได้หรือนั่นเพราะนั้นเราจะให้คิดตรงนั้นทั้งหน่อยแล้วอะไรๆมันจะได้มีจริงมีจัง,ม,จงมีดีมีเหตุมีผลขึ้นมาหลักศาสนาก็จะปรากฏแก่โลกเรื่องความจริงจังเรื่องมันเป็นอย่างนี้ถึงได้พูดอย่างนั้นเอาละเอวบังเป็นคำน,นี้จะครู <laughs> ใหญ่เพระว่าเสร็จแล้วก็ครูใหญ่ <laughs> อะไรไม่รู้